พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อที่ สามสิบสี่ ถึง สามสิบห้า บันทึกว่า เราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลาย คือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน เรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไร เจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าเจ้าทั้งหลายรักกันและกัน ดังนี้แหละ คนทั้งปวงก็จะรู้ได้ว่า เจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรา ข้อคิดจากพระวจนะ ว่าด้วยเรื่องความรัก หนึ่ง ความรักเป็นบัญญัติใหม่ที่พระเจ้าประทานให้ผู้เชื่อ รักคำเดียวครอบคลุมบัญญัติของทุกศาสนา สอง จงรักกันและกัน อย่าเป็นฝ่ายรอรับความรัก แต่จงเป็นฝ่ายมอบความรักออกไปก่อน สาม จงรักมนุษย์อย่างที่พระเจ้าทรงรักเรา รักด้วยการให้อภัย ให้โอกาส เห็นคุณค่าเป็นต้น สี่ ความรักทำให้คนรู้ว่าเรามีพระเจ้าในชีวิต ห้า ความรักการันตีว่าเราเป็นสาวกของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ